โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้ ที่จะเป็นผู้นำการจัดการศึกษาวิชาชีพ พัฒนาคุณภาพกำลังคนสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถเชิงการแข่งขัน สู่การพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีของสังคม และเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ส่งผลให้ชุมชนรอบๆ ศูนย์หนองระเวียง มีองค์ความรู้และความเข้าใจในการพัฒนาชุมชนและสร้างสังคมให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยกิจกรรมแบ่งเป็น 2 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 เตรียมความพร้อมพื้นที่กลุ่มงานปราชญ์ชาวบ้าน กิจกรรมที่ 2 อบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อถ่ายทอดความรู้เศรษฐกิจพอเพียง พุทธศักราช 2556 โดยกิจกรรมในครั้งนี้พบกับวิทยากรชั้นนำของเมืองไทย คุณพ่อคำเดื่อง ภาษี เกษตรประณีต ปราชญ์ชาวบ้าน นักคิด นักพูด นักปฏิบัติแห่งยุค คุณพ่อคำเดื่อง ภาษี ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ผลักดันแนวคิดเกษตรปาณีตอีกท่านหนึ่ง ซึ่งสะท้อนทัศนะในการมองโลก และเกษตรแนวทางที่ร่วมกันคิดค้นและผลักดันได้อย่างน่าสนใจ คุณพ่อคำเดื่องพูดถึงการทำเกษตรปาณีตว่าไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว เพราะความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ขอให้คิดออกจากกรอบเดิมๆ มีความหลากหลาย ประยุกต์ได้หลายรูปแบบ แต่ต้องเป็นไปอย่างเกื้อกูลและสมดุล พยายามใช้ที่ดินได้เต็มประสิทธิภาพ รวมทั้งต้องปรับความคิดให้พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด และนี่เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดของพ่อคำเดื่อง ภาษี ปราชญ์ชาวบ้าน นักคิด นักพูด นักปฏิบัติแห่งยุค